โอ้เจ๋งจังเลยได้กลับมาโรงเรียนแล้วเอาล่ะไปนั่งที่กัน สวัสดีจ้ะเด็กๆอรุณสวัสดิ์นะ วันนี้เรามากับโปเกมอนค่ะ จริงเหรอน่าสนใจจังโอ้น่ารักมากด้วย พวกเธอมีโปเกมอนจริงๆไม่อยากจะเชื่อครูไม่รู้มันมีจริงๆมาก่อนนะพวกเขาน่ารักจัง แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกเขาจะไปไหน ฉันคือสควิตเทิลและฉันจัดการทุกคนใช่ แมวฉันน่ารักแมว ฉันคือชาแมนเดอร์ฉันคือไฟไฟคือฉัน ฉันคือปิกาจูที่สดใส ปิกาปิกา แมวสุดยอดเราอยู่ที่ไหนอะน่ารักสนุกแล้ว ทำอะไรดีนะเออฉันมีน้ำ โอ้ไม่นะหยุด แย่ที่สุด ครูเปียกไปหมดแล้ว นั่นมันตลกมากเลยตอนนี้ฉันจะโจมตีเอกสารสนุกจัง ใช่แล้ว วิเศษ นี่มันอะไรกันเขาก็ใจเอกสารของครู ตลกจังเลยตอนนี้ได้เวลาให้ทุกอย่างแห้งแล้วใช้หางพ่นไฟของฉันนั่นเอง นี่มันแย่มาก คงไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น โต๊ะของครูล่ะ แย่ที่สุดเลยยังดีที่รอดมาได้ และเธอเป็นเด็กดีใช่ไหมสวัสดีค่ะหนูคือปิกาจูผู้น่ารัก งั้นก็มาให้ครูลูบหัวหน่อยสิเด็กดี เออ เธอช็อตไฟฉัน เออโอ้ น่าสงสารครูอะเธอเป็นยังไงบ้าง ห้ามเอาโปเกมอนเข้ามาอีกนะหรือโปเกบอลด้วย ทุกคนเข้าใจไหมโอ้ไม่ ฉันจะใส่โปเกมอนของฉันไว้ในลูกเทนนิส เรียบร้อยตอนนี้ไม่มีใครเดาได้แน่ เอาล่ะได้เวลาเข้าห้องเรียนกันแล้ว ใช่ต้องเอาแร็กเก็ตไปด้วย สวัสดีครับ หยุดนะเอาโปเกมอนเข้ามาหรือเปล่าไม่ไม่ครับมันแค่ลูกเทนนิสนะแค่นั้นเอง มีใครทุบบ้านฉันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น จบแล้วเหรองั้นก็นอนต่อดีกว่า งั้นเหรอลูกบอลเฉยๆเหรอ แต่ว่ามันดูเหมือนโปเกบอลเลยนะ หยุดสั่นบ้านของฉันสักทีเถอะ นี่มันแย่มาก แก้วใบโปรดของฉัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ต้องออกจากบ้านแล้วอยู่ที่นี่ไม่ได้ทุกอย่างกำลังพัง ฉันก่อนแล้วนะลงตัวให้ดี เกิดอะไรขึ้นทำไมลูกบอลของเธอถึงเรืองแสงล่ะ โยนทิ้งไปดีกว่าน่ากลัวจัง หยุดสั่นบ้านของฉันสักทีเถอะ ฉันเองปิกาจู และฉันจะจัดการคนที่เขย่าเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่นะเธอเอาปิกาจูมาด้วย และครูทำให้มันโกรธแล้ว เราต้องรีบหนี ไม่นะเธอไร้กาจมากเอ้ยฉันถูกช็อตจนได้ โอ้ ช่างเถอะคิดว่าครูจะรู้สึกตัวในไม่ช้าเลยไปเรียนกันดีกว่าไหมปิกาจู มานั่งด้วยกันเลยเราจะเรียนด้วยกัน ปิก้าปิก้า ฉันเป็นนักกีฬาที่แข็งแรง และนี่ฉันซ่อนมันไว้ในนี้ ใช่ เนียนมากสุดยอดตอนนี้ฉันเป็นผู้ชายสุดเท่ที่มีกล้ามเธอเอาอะไรมา ห้ามเอาโปเกมอนเข้ามานะเห็นสัญลักษณ์นี้ไหม ผมไม่มีโปเกมอนนะครับผมแค่แข็งแรงเท่านั้นแบบนี้ไง โอ้โดนจับได้แล้ว มันไม่สำเร็จปล่อยผมเข้าไปได้ไหม ครูเห็นหมดแล้วนะเอาโปเกมอนมาตั้งสองอันแน่ นี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆคุณจะยึดมันไว้ไม่นะเป็นโปเกมอนของผมเราไม่สามารถแยกจากกันได้ตอนนี้คุณจะได้เห็นอะไรอลังการเจ้าตัวสีเขียวออกมาเลย สวัสดีทุกคนดีใจที่เจอนะฉันเองสโนว์แล็กซ์ผู้น่ารัก ทำไมเรียกออกมา แบบนี้ไม่โอเคนะห้ามเอาเขาเข้ามา ฟังนะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วคุณไม่อนุญาตให้เราเอาโปเกมอนเข้าไปอะ ได้เลยฉันจัดการเองฉันมีหมอนแล้วด้วยฉันจะเข้าไปแล้วนะเอาไหม เอาล่ะ ฉันมาถึงแล้ว และฉันจะหลับตรงนี้ มันเป็นที่ที่ดีมากขอนอนก่อนนะ ฮะเขาไม่น่ากลัวสักนิดเลย เออใช่ ไม่เป็นไรผมมีแผนสำรองเสมอ สวัสดีทุกคนฉันเองดูสิฉันสวยแค่ไหนฉันคือจิกลี่พัฟ อะไรกันเนี่ย ฉันเป็นโปเกมอนที่ร้องเพลงกล่อมสุดวิเศษ มันทั้งสนุกและก็ง่วงนอนด้วย เธอร้องเพลงได้ไพเราะมากจนครูอยากนอนนะอยากนอนมากๆฉันจะนอนแล้วนะโอ้ หมอนนุ่มดีจัง เอาล่ะดูเหมือนครูจะหลับไปแล้ว มันได้ผล ตอนนี้เราไปเรียนด้วยกัน เราต้องพาโปเกมอนของฉันอีกตัวไปด้วยนะ โอ้ใช่นอนหลับในคาบเรียนนั่นดีจริงๆเลยมันคือความฝันของครู มานี่เข้ามา เธอต้องนั่งตรงนี้นะอย่าเพิ่งนอนสิเราต้องเรียนหนังสือมานั่งด้วยกันวิเศษมาก ฉันจะระบายลูกโลกแล้วก็ทาเป็นโปเกมอนสีฟ้าเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วมันเป็นลูกโลกธรรมดาเท่านั้นไม่มีใครสังเกตแน่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ โอ้เธอเอาอะไรมาด้วยนะ ลูกโลกงั้นเหรอเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ แล้วก็ไม่มีโปเกมอนด้วย ครูชอบเด็กดีแบบเธอมากๆแล้วก็ชอบลูกโลก เดี๋ยวก่อนนะแล้วสีมันจากไหนทำไมมันอยู่บนนิ้วครูล่ะ ฮะไม่อยากจะเชื่อหลอกกันงั้นเหรอไม่ได้ผลหรอกโอ้ดูเหมือนคุณจะจับได้แล้ว ทำไมฉันถึงถูกเรียกออกมาเนี่ย ฉันเองชแมนเดอร์ และฉันก็เวียนหัวมากๆฉันต้องป้องกันตัวเองแล้วฉันจะยิงไปทั่วทุกทิศเลย หยุดฉันไม่ได้หรอก เป็นไงล่ะฉันจัดการเธอ หยุดนะอย่าทำแบบนั้น ไม่ทันแล้วมันสนุกมากเลย อะไรอะหัวของครูผมของครูฝันร้ายชัดๆครูต้องหนีไปจากที่นี่แล้ว ขอโทษค่ะนี่มันแย่จังเลยอะ ช่างเถอะไปเรียนกันดีกว่าได้เวลาเรียนแล้ว ฉันจะนั่งตรงนี้นะเธอนั่งข้างๆ ครูต้องดับไฟเดี๋ยวนี้ใช่น้ำ โอ้ยดีนะที่โรงเรียนมีตู้ปลาด้วยนะ แบบนี้ฉันทำผมเสร็จแล้วไม่มีใครเดาได้แน่ฉันต้องมาเรียนโดยไม่มีโปเกมอนนะสิ ขอดูก่อนนะแน่ใจนะว่าเธอไม่มีโปเกมอนนะเอากระเป๋ามาดูสิ เอาล่ะมาดูกัน อืมไม่มีโปเกมอนแม้แต่ตัวเดียวแต่ครูมั่นใจว่าเธอซ่อนมันไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ รู้แล้วที่รองเท้าใช่ไหม ต้องดูให้ละเอียดละ ไม่มี ก็ได้ไม่มีโปเกมอนจริงๆงั้นก็เข้ามาเข้าไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะกูเจอมันแล้ว มานี่เลยทำไมเธอมีจุกที่ใหญ่จังเลย แข็งด้วย ผมจุกครูไม่ได้แข็งขนาดนั้นแล้วก็เล็กมาก แต่ของเธอมันใหญ่เกินไปนะ มันต้องใช่แน่ๆ ใช่แล้วมันคือที่ซ่อนโปเกมอนของเธอไง อยู่นี่เอง เธอทำได้ยังไงกัน เอาเพื่อนของหนูขึ้นมานะหนูไม่ให้ แมว ฉันเองเมียว มาสนุกกันไหม ไม่มีทางห้ามเข้าห้องเรียนเด็ดขาด เขาน่ารักมากเพื่อนรักของฉัน แน่นอนฉันจะไปเรียนฉันเพิ่งลับเล็บมาด้วย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วทำยังไงดีอ๋อคงมีไอเดียแล้วดูนี่สิ เป็นของเล่นที่เจ๋งแค่ไหน แมว ฉันอยากเล่นมันน่ะ เป็นของเล่นที่เจ๋งจังเลย หนูแสนน่ารัก สนุกจังอยากเล่นกว่านี้ รับนะ อ๋อตอนนี้ฉันมีของเล่นแล้ว แต่ครูให้ฉันทำไมอะ โอ้ไม่นะอย่ากระโดดมาที่ฉันหยุดนะ เจ้าของสุดที่รักของฉันฉันอยากเล่นกับเธอนะ มาเล่นกันนะ เยี่ยมมากอย่างน้อยโปเกมอนตัวนั้นก็ผ่านมาไม่ได้ เอาล่ะห้ามเอาโปเกมอนเข้าไปเขายังชั่ว เอาล่ะใครมาอีกไหม เราจะทำยังไงกันดีอะโปเกมอนสุดที่รักของฉันอ๋อแต่ฉันนึกอะไรได้แล้วดูนี่สิฉันจะยิงเธอเข้าไปด้วยหนังสติ๊กนะ เร็วเข้าเข้าไปข้างใน โอ้เป็นความคิดที่ดีจังมาลองกัน เยี่ยมมาก เธออยู่ในบ้านของเธอแล้ว ต่อไป ฉันจะใช้หนังสติ๊กกิ้งเธอเข้าไปในนั้น ต้องเล็งให้ดีๆ ไปเลย อะไรกันเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอก็ได้อยู่ทันที เมื่อกี้มันคืออะไร โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันคือโปเกมอนอีกตัวงั้นเหรอ โอ้ไม่นะเขาจะออกมาแล้ว โอ้ในที่สุดก็อยู่สักที สวัสดีครับ ขอบคุณที่ออกมานะ ฉันเองบูบาโซ เธอเอาโปเกมอนเข้ามาเล่นอีกแล้วงั้นเหรอ แบบนี้ไม่ดีเลย ทำไมต้องมาโหขนาดนั้น ดูสิว่าฉันมีอะไร ตอนนี้ฉันจะห่อครูด้วยผ้าห่มสีเขียว และครูจะเป็นต้นไม้ที่สวยงาม โอ้ไม่นะ เธอทำอะไรลงไป นั่นเป็นครูของเรานะ เธอทำตัวแบบนั้นกับครูไม่ได้ ห้ามทำ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้เขาเห็นโปเกมอนตัวนี้อีกเลย ก็ได้ไปแล้วค่ะ แล้วครูจะออกจากต้นไม้ได้ยังไงกัน ครูไม่ใช่ต้นไม้นะ ครูเป็นครู วันนี้เธอได้ดูวิดีโอเจ๋งๆเกี่ยวกับโปเกมอนในชีวิตจริงและโรงเรียน เราสนุกกันมากเลยนะ แล้วเธอล่ะ บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ กดไลค์ติดตามช่องของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย